Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would.
โปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ขนาดเล็ก เป็นจุลินทรีย์ดีที่มีประโยชน์ พบได้ในระบบทางเดินอาหาร อีกทั้งยังมีส่วนช่วยรักษาสมดุลในลำไส้ และมีส่วนช่วยป้องกันอาการผิดปกติต่างๆ ของลำไส้ได้อีกด้วย โปรไบโอติกช่วยอะไร ช่วยกระตุ้นระบบย่อยและระบบขับถ่ายด้วยแลคโตบาซิลลัส จุลินทรีย์ในกลุ่มโปรไบโอติกที่พบได้ตามธรรมชาติ โดยเฉพาะบริเวณทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่างๆ ในร่างกาย ช่วยสร้างเอนไซม์ที่กระตุ้นการย่อยอาหาร มีส่วนช่วยลดอาการอักเสบต่างๆ เช่น อาการอักเสบในช่องคลอด อาการอักเสบทางเดินปัสสาวะ เป็นจุลินทรีย์ดีประจำถิ่น ช่วยยับยั้งจุลินทรีย์ไม่ดีบางชนิด การกินโปรไบโอติกนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ดูแลสุขภาพและผู้รักสุขภาพ เนื่องจากโปรไบโอติกมีประโยชน์มากมาย ลองเลือกกินผลิตภัณฑ์ที่มีจุลินทรีย์ดีนะคะ ดีไลท์โปรไบโอติกนมเปรี้ยวที่คิดมาเยอะเพื่อคนยุคนี้